สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผม วันเสาร์ครับ เช้านี้เวลาประมาณ แปดโมงนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศหน้างาน ครับ กลางแจ้งครับ กำลังเชื่อมอยู่คนจีน วันนี้ก็ยังรอสแตนบายอยู่ครับ อาจจะตอกตอนสายๆนะครับ อาจจะตอกแผ่นชิปพายตอนสายๆครับผม ครับบรรยากาศ ครับรถ รถไวโบครับพี่น้อง ครับ ครับรถ ที่ผมเฮ็ดงานครับ รถไวโบครับ มีไว้ยังครับ มีไว้สำหรับตอกครับ สำหรับกดแผ่นชิปพายครับผมพี่น้อง นะครับแผ่น แผ่นชิปพาย นะครับ ตอก กันดินพังกันดินถล่มนะครับ เว้าภาษาอีสานเฮาภาษาอุบลเฮา มีตอก กันดินถล่มกันดินสไลด์ครับกันดินพังครับผมพี่น้อง นะครับรถ ครับรถไวโบครับผมพี่น้อง ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ อยู่ตาม อุบลเฮาตามอีสานเฮาก็บ่ค่อยได้เห็นหรอกครับ ตัวบ่ได้ต่อนะครับหัวหนีบมัน นะครับปากหนีบ หายานมันก็จะหนีบนี่แหละครับพี่น้อง มันหนีบแผ่นแล้วก็กดไปครับ กดแล้วก็เขาเขี่ยวต่อต่อกันไปนะครับนะครับมีเขี่ยวมัน เอาต่อกันเขากันครับหันซ้ายขวาซ้ายขวาใส่กันครับผมพี่น้อง นะครับ ครับบริษัทไทยเอ็นดีเวล็อปเมนต์จำกัดครับผมพี่น้อง นำอุบลเฮาบ่ค่อยได้เห็นหรอกครับ ผมขึ้นมาเฮ็ดงานจั่งได้เห็นครับ แรกๆก็งงว่ารถอิหยังแนวนี่ครับ สำหรับตอกแผ่นชิปพายนะครับผม รถไวโบ กันดินถล่มกันดินพังครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นชิปพายแบบเหล็กนะครับ แบบปูนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แบบปูนผมก็บ่ได้เคยเฮ็ดครับผมพี่น้อง ทักทายครับผม ทักทายเพื่อนๆชาวเรียวขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมเลยครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะขุด ตอกเฮ็ดท่อครับ ท่อก๊าซครับผม ส่วนมากจะอยู่ใต้สายไฟแรงสูงแนวนี้แหละครับ ที่ผมถ่ายลงประจำก็จะเห็นแต่สายไฟแรงสูงครับ ที่เฮ็ดอยู่ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ